สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณจ๊อบเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วครับ ครั้งนี้คุณจ๊อบมาพร้อมกับเรื่องที่ได้รับฟังมาเกี่ยวกับรถคันหนึ่ง ซึ่งคนที่ได้รถคันนี้มา เขาได้ไปพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆครับ จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ คิดถึงจึงรอ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีผู้ฟังสวัสดีทีมงานทุกคนครับผม
ครับผม ครับผมคุณจ๊อบสบายดีนะ
สบายดีครับพี่
นะฮะ ก่อนหน้านี้นี่เราคุยกันครั้งล่าสุด เมื่อไหร่คุณจ๊อบ
น่าจะประมาณเดือนที่แล้วพี่
ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วเนาะ
ไม่ถึงเดือนหรอกประมาณช่วงหน้าสองสามอาทิตย์ได้แล้วล่ะ
อ๋อโอเค มา เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นประสบการณ์ของคุณจ๊อบเอง แต่เป็นเรื่องที่มีคนเล่าให้ฟัง
เป็นรุ่นพี่ครับเล่ามาให้ฟัง
เกี่ยวเกี่ยวกับรถคันหนึ่ง ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเราไม่ระบุยี่ห้อนะคุณจ๊อบนะ
ครับผม
เป็นรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่น
อ่าเป็นรถญี่ปุ่นที่ขนาดค่อนข้างใหญ่
เป็น เป็นรถเก๋ง
เป็นรถเก๋งญี่ปุ่นขนาดค่อนข้างใหญ่
โอเค แค่นี้พอนะ
ครับผม
อย่าหลุดนะ
ไม่หลุดครับไม่หลุดแน่นอน
<laughs> โอเค มาคิดถึงจึงรอมันเกี่ยวข้องกับเรื่องรถยังไง เชิญเลยฮะ คุณจ๊อบ
อ่าต้องเท้าความไปก่อนพี่คือเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ผมเคยไปเป็นเซลล์อยู่เต็นท์รถ
ครับ
แล้วเผอิญได้รู้จักกับรุ่นพี่คนนี้คือรุ่นพี่คนนี้เขาจะทำงาน อยู่ที่เต็นท์เต็นท์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เขาเป็นเหมือน เขาเป็นพนักงานฟรีแลนซ์คือเขาไม่ได้เป็นงานประจำนะพี่แต่คือเขาจะเข้ามาก็ต่อเมื่อแบบ
ครับ
ทางพี่เจ้าของเต็นท์มีงานให้ทำอะไรเงี้ยคือแกจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
สินเชื่อก็คือการจัดไฟแนนซ์แล้วก็
ครับ
รับรถส่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาจะเป็นเหมือนเป็นมือปืนอ่ะคือพอคนแบบว่าต้องการใช้ตัวอะไรเงี้ยต้องการเรียกตัวเขาก็จะแบบอ่ะเขาจะโทรตามแล้วแบบว่าทำงานนี้ให้หน่อยงานนี้ให้หน่อย
อืม ครับ
ซึ่ง งานเนี้ย แกมาเริ่มทำตอนที่ผมไม่ได้ทำเต็นท์รถแล้ว
อืม
ก็เลยผมไม่ได้รู้เรื่องจากตรงเนี้ยจนเพิ่งมารู้เมื่อประมาณ ปีกว่าๆที่แล้วนี่แหละแกเล่าไว้ให้ฟังแต่พอดีผมเพิ่งเรียบเรียงได้
ครับ ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าแกบอกว่าย้อนไปน่าจะประมาณปีห้าแปดห้าเก้า
อืม
แกได้งานงานหนึ่งมาจากเฮียเจ้าของเต็นท์เนี่ยบอกว่ามีลูกค้า เขาซื้อรถคันหนึ่งที่เต็นท์
ครับ
แล้วก็เขาจะ turn รถด้วยคือคุยราคาจบกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คือให้รับ ให้ไปรับรถคันนั้นกลับแล้วก็เอารถคันนี้ไปส่งก็คือขึ้นรถสไลด์ไป
อืม อืม ครับ
เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ทางภาคอีสาน
ครับ
อ่า คือลุงคุณลุงท่านเนี้ย จะเป็นคนมีฐานะนิดนึง
อืม
จะมีรถเยอะหน่อยอ่าพี่คนนี้เขาก็ขึ้นรถสไลด์ขึ้นไปกับรถสไลด์
ครับ
เอารถไปส่ง ไปถึงก็ประมาณโพเพแล้วครับ ก็ไปถึงที่บ้านแล้วก็ก็ไปเจอคุณลุง
อืม
ทีนี้ตอนระหว่างที่กำลังเอารถลงเนี่ย พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาสังเกตเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่แถวโรงจอดรถ
อืม ครับ
คือผู้หญิงคนนี้ มีอายุแล้วประมาณสามสิบกว่าแต่ว่าสวย หน้าตาดีเลยล่ะ
อืม
ก็ยืนนิ่งๆแล้วหันมายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มตอบ
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็หันมาเพื่อดูรถเอารถลงคุยกับคุณลุงอะไรเงี้ยหันไปอีกทีคือผู้หญิงพี่ผู้หญิงไม่อยู่ละ
ครับ
เขาก็ไม่สนใจอะไรก็คงแบบว่าอ่ะก็คงจะเป็นลูกของคุณลุงอะไรเงี้ยเขาคิดอย่างนั้นนะ
อา
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอารถลงมาเสร็จแล้วก็คุณลุงก็พาไปดูรถที่โรงจอดรถเป็นรถคันที่เขาจะเทิร์น
ครับ
ว่าอ่าเขาจะ turn คันนี้นะก็เดี๋ยวคือให้เอาคันนี้กลับนะ
อืม
ทีนี้สายตาเจ้ากรรมเนี่ยดันมาเอิญไปมองเห็นรถ คันเนี้ย
อืม
จอดอยู่ ริมสุดเลย
ครับ
คือตอนจริงๆมีผ้าคลุมแต่เขาเปิดผ้าคลุม
อา
รถสภาพดีมากสวยมาก คือเดี๋ยวผมขอใช้เป็นชื่อชื่อเล่นให้พี่คนนี้แล้วกันว่าพี่เอฟนะ
ครับ
เพื่อจะได้แบบว่าง่ายๆคือพี่เอฟเนี่ยแกเห็นรถคันนี้ปุ๊บแกบอกว่าเฮ้ยกูถูกชะตา
ชอบ
กูรู้สึกกูรู้สึกชอบมากเลย
อืมอืม
ด้วยทรงรถสีรถทุกอย่างออปชั่นมีล้อแม็กสวยทุกอย่างคือดีมาก
อืม
ก็ไปยืนมองในระหว่างที่ กำลังรอกุญแจรถจากคุณลุงเพื่อมาเอารถคันนี้เตรียมขึ้นรถสไลด์
ครับ ครับ
ก็ดูดูรถคันนี้เสร็จปุ๊บคุณลุงเดินมาก็จัดการรถคันนั้นขึ้นรถสไลด์เสร็จปุ๊บก็เอ่ยถามคุณลุงว่า
อืม
ลุงรถคันนี้ ดูทรงแล้วเหมือนจอดไว้นานแล้วเนี่ย
อืม
ใช้งานอยู่ไหม
ครับ
คุณลุงก็ บอกว่าไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้นะ
อา
ไม่มีใครขับ ก็มีติดเครื่องเฉยๆ ทำไมล่ะสนใจเหรอ
อืม
พี่เอฟก็บอกว่าสนใจครับ
ครับ
คุณลุงขายไหมผมจะเอาไว้ใช้เอง
อา อา
ผมรู้สึกชอบยังไงก็ไม่รู้ คุณลุงแกก็ทำหน้าคิ้วขมวดอะครับแล้วก็ทำปากกี้ๆอ่ะเหมือนแบบ
อืม
ยังไงดีอะไรเงี้ย
อา
ทีนี้คุณลุงก็พูดมาคำนึงบอกว่า ก็ลองดู
อา
ถ้าสตาร์ทติดอ่ะ ก็จะขายให้
อืม
อืม คุณเอฟก็อืม ถ้าสตาร์ทติดก็จะขายให้คือยังไงครับเขาบอกอ่ะลองดูแล้วกัน
อา อา
อ่ะเดี๋ยวเอากุญแจไปแล้วลองไปเปิดประตูอะไรลองสตาร์ทดูแล้วกัน
ครับ
ก็ปรากฏว่าเดินไปสตาร์ทติดนี่ปกติ
เออเออ
คุณลุงบอกอ่ะถ้าติดงั้นลองขับได้นะเดี๋ยวลุงนั่งไปด้วยคุณลุงก็นั่งไปก็ขับลองวนแถวหมู่บ้านนิดนึงกลับมาโอเคจบคือรถขับได้
ครับ
ก็คุยราคากันตอนนั้นคือสนนราคารุ่นนี้ในท้องตลาดมันก็อยู่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาทถึงหกแสน
ครับ ครับ
แต่คุณลุงบอกว่าเอางี้ละกันคันนี้เอาไปสี่แสน
อาลดไปแสนหนึ่ง
อุ้ยจริงๆมันมันเกินแสนเลยพี่เพราะว่าตัวนี้ตัวท็อป
อืมอืม อืม
ตัวท็อปตอนนั้นคือราคาหกแสน
ครับครับ
ตัวนี้ก็คือได้ในราคาสี่แสนบาทก็ทางพี่เอฟก็อุ้ยดีใจได้รถราคาดีด้วยสภาพสวยด้วยแล้วไมล์น้อยด้วยคือเขาเห็นเขาบอกว่าตอนนั้นวิ่งไปแค่ประมาณ
อืม
ห้าหมื่นโลเอง
อืมอืม
กับรถที่ตอนนั้นเนี่ยอายุอานามมันก็คือประมาณเจ็ดปี
ครับ
ซึ่งถือว่าไมล์น้อย แล้วสวยอ่ะก็คือโอเคก็เอารถคันนี้ขับกลับ
ครับ
เพราะว่าตอนมาเนี่ยเขานั่งมากับรถสไลด์ไงพี่ขากลับก็เลยถ้างั้นก็คือคุยราคาจบปุ๊บก็
อืม
ทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ขับรถกลับ
ครับ
คือไป คงผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาโอนเงินกันวิธีไหนนะ
อืม
แต่ว่าคือเขาก็อ่ะโอนเงินกันเสร็จพี่เขาบอกเขาขับรถกลับเลย
ครับ
คือทีนี้ระหว่างที่ขับขับรถกลับมาเนี่ยก็คือคุณลุงเขานัดว่า ให้มาเอาเอกสารรถคันนี้ พร้อมกับตอนที่เอาเอกสารรถคันที่มาเทิร์นมาให้เพราะว่าเขาคุยกับทางเจ้าของเต็นท์แล้วว่าเอกสารมันจะตามมาทีหลัง
ครับ
ก็คือในรถมันมีสำเนามีอะไรอยู่พี่เขาเลยเปิดเช็คสำเนา
อืม
ปรากฏว่าในเก๊ะรถอะพี่ มันมีตุ๊กตาพวงกุญแจ
อืม
ให้พี่แจ็คนึกภาพตามว่าตุ๊กตาพวงกุญแจที่เป็นรูปเจ้าสาว
อืม
เป็นตุ๊กตาเจ้าสาว
ครับ
สวยเลยเขาก็พี่เอฟก็บอกว่าเอ้ยตุ๊กตามันน่ารักดีเนาะ
อืม
เขาก็หยิบมาแล้วก็เอาใส่กลับไปในเก๊ะ ก็ขับรถกลับบ้านปกติครับใช้ชีวิตปกติมาสามสี่วัน จนเข้าสู่วันที่ห้าพี่ เอ่อคนที่บ้านเริ่มทัก
อืม
ว่า คือน่าจะคุณแม่เขาอะเริ่มคุย ว่า รู้สึกแปลกๆนะเหมือนจะเห็นผู้หญิง
อืม
คนหนึ่ง แวบๆอยู่แถวๆรถคันใหม่ที่มาจอดอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แต่ ไม่มั่นใจว่าใคร ก็เลยว่า คุณเอก็ยังไม่สนพี่เอก็ยังไม่สนใจก็คิดว่าแม่คงตาฝาด
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ขับรถไปทำงานแล้วมีอยู่ช่วงนึงที่เขาต้องเคลียร์เอกสารดึก
อืม
ทีนี้น้องที่ทำงานเขาเริ่มทักว่า เอ๊ะพี่ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเหมือนเห็นผู้หญิงอยู่รอบๆรถพี่อ่ะ
ครับ
บ่อยนะ สักคืนสองคืนที่ผ่านมาผมว่าผมเห็นนะ ทีนี้ เขาก็เริ่มเอะใจแล้วว่ามันมีอะไรกับรถคันนี้
ครับ
แล้วทีนี้มันก็หลังจากนั้นมีอยู่วันนึงเนี่ย ทางพี่เอฟเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องเอาเอกสารเอาอะไรพวกนี้ใส่ไว้ในเก๊ะรถ เพื่อที่จะจะได้ไม่วางเกะกะในรถ เขาก็เอาตุ๊กตาเจ้าสาวเนี่ยเอาขึ้นไปไว้บนห้อง
ครับ
พอเอาตุ๊กตาเจ้าสาวไว้บนห้องอ่ะพี่ทีนี้ครับ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ที่รถแล้วพี่
อ่า
อยู่ในบ้าน
เฮ้ย มีคนเห็น
คุณแม่กับคุณยายพี่เอฟเห็นครับ
เออ เออ ครับ
บอกบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิง เอ่อผมยาว
อืม
ใส่ชุดเหมือนชุดทำงานก็คือเป็นกระโปรงยาวคลุมเข่า
ครับ
เสื้อก็คือเป็นเสื้อคนทำงานปกติก็คือเป็นเป็นเหมือนแขนแขนสั้นนะพี่
อืม
เห็นอยู่แวบๆบ่อยๆในบ้านและเห็นอยู่แถวแถวห้องพี่เอฟ
ครับ
ก็มาเล่าให้พี่เอฟฟัง แล้วพี่เอฟก็เจออาการแปลกๆกับรถพี่ วันดีคืนดีรถขับขับไปจอดพอจะสตาร์ทสตาร์ทไม่ติด
อืม
พี่เอฟก็เริ่มรู้สึกแปลกใจละ จนมีอยู่คืนนึงพี่ทีนี้พี่เอฟฝันเลยพี่ ในฝันเนี่ยแกแกเพิ่งมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าผู้หญิงคนนี้คือ แกฝันเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดทำงานกระโปรงยาวคลุมเข่าเดินมาหา
ครับ ครับ
ตอนแรกยังมองไม่ชัดพอเห็นหน้าสักพักชัดเลยพี่
อืม
เป็นคนที่บ้านที่เห็นตอนแรก
ที่เห็นใน
ถ้าพี่แจ็คจำได้
โรงจอดรถ
ถูกต้องครับ
อืม
มาพูดบอกว่า ขออยู่ด้วยไม่นานหรอก
อืม
เดี๋ยวถ้า เจอ คนที่รอแล้วอ่ะก็จะไป
เฮ้ย
แต่ถ้าอยากให้รถใช้งานไม่มีปัญหาอะไร เอาฉันกลับไปใส่ไว้ในเก๊ะ แล้วก็ตื่นพี่ พี่เอฟตื่นตอนเช้าสะดุ้งตื่น
เฮ้ย เออเออ
แล้วพอสะดุ้งตื่นปุ๊บหันไปที่ตรง โต๊ะทีวีอะพี่
ครับ
ตุ๊กตาเจ้าสาว
อา
จริงๆอยู่ในเกะ
อา
ขึ้นมาอยู่บนหน้าโต๊ะ
มาตั้งอยู่บนหน้าโต๊ะเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
พี่เอฟขนลุกซู่เลยพี่แต่คือพี่เอฟเนี่ยจริงๆเป็นคนที่
เออ
เขาห้าสิบห้าสิบกับเรื่องแบบนี้
ๆครับ
กลัวแอบกลัวด้วยแหละแต่พอเรื่องนี้ปุ๊บคือเขาไม่ได้มาอะไรเลวร้ายไงพี่
ครับ
ก็เลยอ่ะจำคำนั้นได้ติดหูเลยว่าให้เอาไปไว้ในรถ
อา
ก็เอากลับไปใส่ไว้ในเก๊ะเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีปัญหาเลยพี่ เป็นเดือนเลย
อา
จนมาอยู่เคสหนึ่งทางพี่เจ้าของเต็นท์อ่ะให้ทางพีเอฟเนี่ย ไปหาลูกค้าท่านหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะไปเสนอขายรถอ่าเป็นรถยุโรปยี่ห้อหนึ่งแล้วกันราคาหลายล้านอยู่
อืม อืม
ก็ขับรถคันนี้ไป
ครับ
เอ่อพี่คนนี้เขาว่าเอ้ยพี่เอฟเล่าให้ฟังว่าพี่คนนี้อยู่แถวชานเมือง อ่า พอไปถึงปุ๊บก็ไปจอดรอคือไปถึงก่อนนะพี่ตามจุดที่นัด
ครับ
เสร็จปั๊บก็พี่คนนี้ขับรถตามมา มาจอดใกล้ๆกับรถคันที่พี่เอฟขับ
อืม
พอลงจากรถมาปุ๊บหันมาเห็นรถพี่เขาก็อมยิ้มก่อนแต่พอเขาเดินเลยมาอันนี้ที่พี่เอฟเห็นนะที่เขามองผ่านกระจกอ่ะ
อา
พี่คนนี้หันไปมองทะเบียนรถแล้วก็ยืนนิ่งตัวสั่น
อา เฮ้ย
แล้วร้องไห้พี่
เฮ้ย
แล้วลงไปนั่งร้องไห้เลยพี่เอฟเลยเปิดประตูออกไปถามว่าพี่เป็นอะไร
ครับ
แกก็ร้องไห้อยู่พักนึงแกขึ้นมาปาดน้ำตาเลยแล้วก็ถามพี่เอฟว่า ไอ้รถคันนี้ ของน้องเหรอ บอกครับผมเพิ่งซื้อมาพี่น้องไปซื้อมาจากไหน
ครับ
ทีนี้พี่เอฟเริ่มเริ่มสงสัยแล้วบอกพี่มีอะไรกับรถคันนี้หรือเปล่า สักพักเขาก็ถามว่า น้องไปซื้อมาจาก คุณลุงท่านหนึ่งใช่ไหม
หุย
หรือว่าจากบ้านที่ที่ไหนจังหวัดอะไรอะไรเงี้ยก็เลยบอกจังหวัดไป
ครับ
เขาก็ บอกว่าใช่แน่ๆทะเบียนก็ใช่ ทะเบียนเพราะทะเบียนมันเป็นเลขสวยนะพี่แต่เป็นของต่างจังหวัดซึ่งทางพี่เอฟอ่ะเขาเก็บทะเบียนนี้ไว้เพราะว่าเขาบอกว่าเลขมันสวย
ครับ ครับ
อ่าทีนี้ แกก็บอกว่าพี่ขอดูเอกสารรถหน่อยได้ไหมก็บอกมีแต่สำเนาเอาพอดูปุ๊บเห็นนามสกุลปุ๊บแกบอกโหชัดเลย ทีนี้พี่เอฟก็เลยบอกว่าพี่ครับขออนุญาตเถอะพี่มีอะไรกับรถคันนี้หรือเปล่า
ครับ
พี่ผู้ชายคนนั้นผมแทนว่าพี่โจ
ครับ
พี่โจเล่าให้พี่เอฟฟังว่า เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย คือ พี่รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
คบกันมาหลายปีมากเลยมีแผนจะแต่งงาน
ครับ
แต่ ผู้หญิงคนนี้ ป่วย แล้วก็เสียชีวิต
โอ้ยครับ
แกทำใจไม่ได้พี่แกเลยย้ายจากจังหวัดนั้นน่ะขึ้นมาอยู่ที่แถวย่านชานเมืองแถวในกรุงเทพเนี่ยแหละ
อืม
แล้วประกอบกับว่า แกไม่กล้าที่จะไปหาทางพ่อแม่ของผู้หญิง
ครับ
เพราะว่าแกก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันที่จะต้องกลับไปบ้านนั้นแล้วพอรู้ทีหลังว่าทางพ่อแม่ผู้หญิงย้ายกลับไปที่จังหวัดบ้านเกิด
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็คือ พี่คนที่มาเข้าฝันนะพี่
เออเออ
ที่พี่เอฟจำได้เพราะว่าพี่ผู้ชายยังเก็บรูปพี่ผู้หญิงไว้เอามาให้ดูว่า
โอ้โห
เนี่ยแฟนพี่ ที่เสียไปพอเห็นปุ๊บพี่เอฟขนลุกเลยพี่หัวหวนหัวลุกเลยอ่ะคือแบบว่าชัดเลยแล้วทีนี้พี่เอฟเลยถามว่า
เออ
งั้นผมถามพี่อย่างหนึ่ง
เออ
ถ้าผมหยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยพี่จะสะดุดตาหรืออะไรไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่คอยดูนะแล้วเขาก็เดินไปหยิบตุ๊กตาเจ้าสาวพี่พี่เก๊ขึ้นมา
ครับ
โอ้โหพี่เอฟ ร้องไห้เลยพี่
อ่าอ่า
แล้วแกก็บอกว่าแป๊บนึงนะแล้วเดินไปที่รถแล้วไปหยิบตุ๊กตามาอีกตัวนึง พี่แจ็ครู้ไหมตุ๊กตาอะไรพี่
เจ้าบ่าว
ใช่ครับ
อุ้ย คุณลุก
เป็นตุ๊กตาเจ้าบ่าวที่เป็นทรงเดียวกัน
เออ เออ
แล้วก็มาคู่กันพี่แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ
ครับ
พี่เอฟขนลุกเลยพี่
เออ
อยู่ดีขนลุกปุ๊บหลังเย็นวาบเลย
ครับ
แล้วพี่ผู้ชายคนนั้นเอ่ยพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างใน
อ่าอ่า
ไปรีบไปคุยกัน
อ่า
ก็เข้าไปคุยข้างในร้านเป็นร้านเหมือนร้านกาแฟอะไรเงี้ยพี่นัดเจอ พี่เอฟคุยเรื่องรถเอ้ยพี่เอฟก็คุยเรื่องรถกับพี่โจคันที่จะซื้ออ่ะคุยจบไม่ต่อราคาสักคำเลยแล้วพี่โจพูดมาคำหนึ่งถามว่า
ครับ ครับ
คุณเอฟครับ รถคันนี้ถ้าผมจะขอซื้อคุณเอฟขายไหม
อืม
พี่เอฟ พูดแบบไม่คิดเลยพี่ว่าถ้ามันมีคุณค่ากับพี่
อืม
พี่อยากซื้อ ผมขายให้พี่แน่นอน
อืม
ในราคาที่คุณลุงขายให้ผม
ครับ
แต่ทางพี่เอฟบอกว่าไอ้ทางทางคุณโจบอกว่า
อืม
ไม่เป็นไร ผมผมขอซื้อในราคาตลาด
ครับ
ผมให้ค่าเสียเวลาผมให้ค่าดูแลรักษาไปด้วย ผมยินดีที่จะจ่ายและรถคันนี้จะต้องมาอยู่กับผม
อา
พี่โจพูดมาคำหนึ่งบอกว่า คิดถึงมากนะคันนี้
อา
เพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนเลือกให้กับ
โอ้โฮ
พี่ผู้หญิงคนนี้
โอ้โฮ
ขอแทนชื่อพี่ผู้หญิงว่าคุณแอน
ครับ
พี่เป็นคนเลือกให้พี่แอน
ครับ
พี่แอนก็บอกว่าชอบคันนี้เหมือนกันพี่ก็เลยซื้อให้เขา
อืม อืม
แต่ตอนที่เขาเสียเนี่ยพี่ทำใจไม่ได้พี่ก็เลยยกรถคันนี้ให้ทางพ่อของพี่แอนไป
ครับ
พี่ก็ไม่นึกว่าพ่อพี่แอนจะยังเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้
อา
โอ้โหพี่เอฟนี่แบบใจตื้นตันเลยพี่
โอ้โฮ
แล้ว จบกันในวันนั้นเลยพี่ทางพี่โจคือเรียกรถสไลด์มามาเอารถคันนี้กลับไปบ้าน
ครับ
อ่ะเรื่องก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งพี่ อ่าทางพี่โจก็บอกว่าฝากไปตามเอาเอกสารที่คุณลุงมาให้ด้วยแล้วก็ขอเบอร์คุณลุงมาด้วยนะขอติดต่อกับคุณลุง
ครับ ครับ
คุณเอฟก็เลยโทรไปหาคุณลุง คุณลุงก็รับสายบอกว่าอ่ะเดี๋ยวนัดวันกันเอาเอกสารที่ไปให้
อืม
ทีนี้คุณลุงเอ้ยทางพี่เอฟก็เลยถามคุณลุงว่า ลุงครับรู้จักกับพี่โจไหมครับ
อืม
คุณลุงก็อึ้งไปแป๊บนึงแล้วบอกว่าอย่าบอกนะว่าเจอกับคุณโจ
อา
คุณเอฟก็เลยเล่าให้ฟังทุกอย่างครับแล้วก็บอกไปด้วยว่ารถตอนนี้ไปอยู่กับคุณโจแล้ว
ครับ
คุณลุงถอนหายใจเฮือกเลยพี่บอกว่า นั่นไง ลุงว่าแล้ว
อืม
เขารอจริงๆ
โอ้โฮขนลุกว่ะอืม
เสร็จแล้วพี่เอฟก็เลยถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับคุณลุง
อา
คุณลุงเลยเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเลยพี่คุณลุงบอกว่าพี่โจเป็นคนที่ดีมาก
ครับ
สัมมาคารวะทุกอย่างดีหมดทั้งทั้งที่เป็นคนที่มีฐานะแต่ไม่ถือตัว
ครับ
มาหาคุณพ่อคุณแม่ประจำ
อืม
รักเหมือนลูก คุณคุณลุงพูดบอกว่ารักเหมือนลูก
ครับ
แล้วตอนที่รู้ว่าแอนป่วยหนัก โจไม่ทำงานเลยนะโจลาออก
อา
โจมาดูแอนที่โรงพยาบาลทุกวัน
ครับ
ที่พ่อจำได้คือโจซื้อตุ๊กตา เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาให้แอนแอนร้องไห้
อา
แต่แอนบอกว่าจะขอเก็บไว้จนกว่าจะหมดลมหายใจ
ครับ
แล้วสิ่งเนี้ยคุณพ่อก็คือระลึกได้ว่า คุณแอนเก็บไว้จนวินาทีสุดท้ายแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในรถ
อา
ทีนี้เรื่องที่มันแปลกๆเกิดขึ้นกับรถคันนี้ก็คือตอนที่พี่แอนเสียไปแล้ว
ครับ
คือคุณพ่อก็ติดต่อพี่โจไม่ได้พี่โจก็ไม่ไม่มาติดต่อคุณพ่อแล้วก็ต่างคนต่างเงียบไป
อืม
รถคันนี้คุณพ่อไม่คิดจะขายคุณพ่อก็เก็บ
ครับ
แต่ แม่บ้านคนดูแลทำความสะอาดหรือว่าคนที่มาดูแลรถเนี่ย ก็มักจะเห็นพี่แอนมายืนมองอยู่ที่รถ
อา อืม
มาเข้าฝันบอกคุณพ่อบ้าง ว่าอย่าเพิ่งขายยังไม่ถึงเวลา
อา
แต่ทุกครั้งที่คุณพ่อจะทดสอบก็คือมีคนมาขอซื้อบ่อยมาก
อา
ทั้งเป็นลูกน้องของคุณพ่อเองเอ้ยลูกน้องของคุณลุงเองอะไรเงี้ยมาขอซื้อ
ครับ ครับ
แล้วที่แปลกก็คือ รถเนี่ยก่อนที่จะขายก่อนที่จะมีคนมาดูเนี่ยคุณพ่อจะลองสตาร์ท
อืม
ก็ปกติ
ครับ
แต่พอถึงเวลาที่มาดู สตาร์ทไม่ติดพี่
อา
ให้ช่างศูนย์มาดูก็แล้วอะไรก็แล้วไม่มีปัญหา
ครับ
ระบบไฟทุกอย่างปกติแต่สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
ครับ
จน มันมีเหตุการณ์ ก่อนที่ทางพี่เอฟจะมา
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง คุณลุงเนี่ยฝันเห็นพี่แอน มาเข้าฝันบอกว่า
ครับ
คุณพ่อ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆจะมีคนมา
อา
หาพ่อที่บ้าน พร้อมกับรถหนึ่งคันแล้วก็เอารถพ่อไปหนึ่งคัน เขาจะมาสนใจกับรถหนู
อา
พ่อขายให้เขานะ
ครับ
โดยบอกเขาว่าถ้าสตาร์ทติดก็ขาย
อา โอ้โฮ
พ่อจะรู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าคนนั้นสตาร์ทติดคือเขาจะได้ซื้อรถคันนั้น
อืม
อ่าแล้วคุณลุงก็ตื่นแล้วคุณลุงก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้จนสุดท้ายเรื่องมันมาบรรจบเป็นอย่างนี้ครับพี่
ครับ
ส่วนจุดเอ้ส่วนก่อนจะจบเนี่ยก็คือพี่เอฟเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยที่ทราบมาคือทางพี่โจได้ไปพบกับ คุณลุงแล้ว
ครับ
ได้กลับไปที่บ้าน
ครับ
ได้ไปเห็นรูปได้ไปเห็น อัฐิของพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไปหาไปอะไร
อาอา
ก็คือเหมือนกับเขาได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วพี่
ครับ
ก็เรื่องทั้งหมดประมาณนี้ครับ
โอ้โฮเฮ้ย นานแล้วนะที่ผมไม่ได้ฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมันมีทั้งความขนลุก มันมีทั้ง ความอิ่มเอม มันมีทั้งความเศร้า มีทั้งความสงสารมีทั้งความความสุขอยู่ในเรื่องเดียวกัน ผมจำได้ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถ ถ้าจำไม่ผิด ชื่อเรื่องว่าโลกกลม เรื่องนั้นเนี่ย ฟังแล้วตอนจบก็รู้สึกอิ่มเอมเพราะว่ารถคันนั้นเนี่ยก็ไปอยู่กับ เจ้าของเดิมที่เคยเป็นเจ้าของเก่า กลับไปอยู่ด้วยกันเพราะมีเหมือนกับเป็นวิญญาณของของแฟนเขาอะครับอยู่ในรถคันนั้น เนี่ย
อืม
เออเรื่องเนี้ยมัน โอ้โหมันใกล้กันมาก คืออยากจะบอกว่ามันมีการเดินทางของรถคันนี้นะ เหมือนกับเขารู้ว่าตัวของ คุณเอสคนเนี้ย จะต้องมาเอารถคันนี้และคุณเอสคนนี้จะต้องมีการเดินทางไปเจอกับ แฟนเขา
แฟนของเขา
เออ เหมือนเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเนี่ยต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นที่จะพา รถคันนี้คือพาตัวของเขาอะไปหาแฟนเขาให้ได้ คือถ้าไม่มีคุณเอสคนนี้ฮะ แฟนเขาก็ไม่กล้าที่จะติดต่อกลับมาที่บ้านของคนที่เสียชีวิต เพราะอย่างที่บอกคือคุณโจก็ทำใจไม่ได้ถูกไหม คนกำลังจะแต่งงานน่ะ
ใช่
วาดฝันวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว ฝ่ายหญิงป่วยแล้วก็มีอันเป็นไปผู้ชายที่ตั้งใจไว้ครับก็ก็ต้องมีความเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา จนวันหนึ่งรถคันนี้
ครับ
มันเดินทางไปหาเขาอ่ะ เฮ้ยเรื่องบังเอิญมันไม่มีนะ
พี่แจ๊คแต่ผมมอง
เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเออเออเออเชิญฮะ
ผมมองผมมองว่า
อืมอืม
คือที่ผมไม่ตั้งชื่อเรื่องนี้เกี่ยวกับรถเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
พี่เอฟคิดเหมือนผมเลยคือบอกว่า
อืม
พี่โฟกัสไม่ได้โฟกัสไปที่รถนะพี่โฟกัสไปที่ตุ๊กตา
อืม เออ
เพราะว่าเหมือน ก่อนที่พี่แอนจะเสียไม่นานเนี่ยทางคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าพี่โจซื้อตุ๊กตาคู่มาให้แล้วบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
ครับ
แล้วก็ให้เก็บไว้แล้วคือ
อืม
เหมือนพี่แอนจิตเขาสุดท้ายคือเขาไปโฟกัสอยู่ที่ตุ๊กตาเนี้ยรถเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งพี่แต่พี่พี่พี่แจ๊คอย่าลืมนะว่าที่พี่เอฟบอกว่า
อืม อืม
เขามาเข้าฝันบอกว่าให้เอาตุ๊กตาไว้ในรถนะ
ครับ
เหมือนกับจริงๆแล้วพี่แอนไม่ได้อยู่ที่รถนะพี่อยู่ที่ตุ๊กตา
อืม อืม อืมเขาอยู่ที่ตุ๊กตาเพราะว่าเหมือนจิตสุดท้ายเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนที่ซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาให้ตอนที่เขานอนป่วยที่โรงพยาบาล
ใช่
เออมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรถหรอกแต่ เกี่ยวข้องกับตุ๊กตาที่อยู่ในรถ
ใช่แต่จุดจุดที่ทำให้ผมแบบอิ่มเอมและพีคเลยนะพี่คือตอนที่พี่เอฟบอกว่า
โอ้โห เออ อืม
ถ้าผมหยิบของชิ้นหนึ่งมาให้พี่ดู
อืม
พี่จะ อะไรกับมันไหม
อืมอืม
พี่จะรู้สึกอะไรกับมันไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมหยิบให้พี่ดูแล้วพอหยิบตุ๊กตามาคือเขาร้องไห้เลย
ครับ อ่า
แล้วที่พีคก็คือแบบพี่โจเดินไปเปิดรถ
อืม
หยิบพวงกุญแจเขาที่มีตุ๊กตาตัวเนี้ยห้อยอยู่
เป็นของคู่กันน่ะมันคือคู่กันน่ะ
คือ พี่เอฟบอกว่าดูจากสภาพคือพี่โจ
อืม
เป็นคนที่มีมีฐานะนิดนึงอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่พวงกุญแจเขาอ่ะ ก็จะมีตุ๊กตาตัวนี้ห้อยอยู่ตลอด
อืม รถคันนี้อืมอืม
แล้วทาง เพิ่มเติมนิดนึงนะพี่พี่เอฟบอกว่าพี่โจอ่ะ
ฮะ
ตั้งแต่เสียพี่แอนไปไม่เคยคิดคบกับผู้หญิงคนไหนเลยนะพี่
อืม ครับ
ของโสดยาว
เออเขาคงเขาคงนั่นแหละ
ทำใจไม่ได้พี่เขากลัว
ทำใจไม่ได้แหละ เออนะฮะทุกวันนี้พวงกุญแจนั้นผมเรียกว่าเป็นพวงกุญแจก็แล้วกัน
ใช่
ก็ไปอยู่ไปอยู่คู่กับ
กลับไปอยู่คู่กันพี่
ของที่เขาควรจะคู่กันแล้วอะนะ
ใช่พี่
โอ้ โอ้คุณจ๊อบเล่าถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาได้ได้ดี นะครับฟังแล้วมันครบทุกรสชาติเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณจ๊อบที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
พี่แจ็ค
จ๋า
ผมมีคำถามนิดนึง
อืม
พี่แจ็คจำตอนที่เดินสายกับบ้านเก่าได้ไหมพี่
ที่ไหนฮะ
พอจำได้ไหมบ้านร้างสี่หลัง
ที่
จำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนแต่ที่ในตอนนั้นผมยังจำได้อยู่ก่อนที่คลิปมันจะถูกลบไปอ่ะ
อืม ครับ
ที่เดินสายบ้านร้างสี่หลังอ่ะ
อ่า
เอ่อ ที่พี่แจ็ค ต้องโอนให้ออกอะไรสักอย่างอ่ะแล้วไปได้บ้านหลังที่สี่อ่ะพี่พอจำได้ไหม
อ่า โอ้จำไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะตอนนั้นล่ะ
อืม
คือมันเหมือนมีประสบการณ์อยู่อันนึงอ่ะสั้นๆอ่ะ
ครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ้านสี่หลังนี้หรือเปล่านะ
อืมอืม
เป็น มันเคยมีเป็นเพื่อนของรุ่นพี่อ่ะเขาเล่าว่า
ครับ
คือมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ตอนพี่แจ็คออกมาแล้วที่ผมดูอ่ะแล้วมันจะมีเสียงคนวิ่งในหญ้า
อ่า
นั่นอ่ะคือรุ่นพี่ผมอ่ะเอ้ยเขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาเห็น
ครับ
ว่าไอ้ที่วิ่งในหญ้า มันเหมือนเป็นเงาคนนะพี่เป็นควันขาวๆอ่ะวิ่งแล้วหญ้ามันขยับปุ๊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 บไปเลยอ่ะ
อ่าอ่า เขาเห็นจากที่ไหนหมายถึงว่า
คือที่แบบ ที่ที่เนี้ยน่าจะสถานที่ประมาณเนี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่เดียวกับพี่แจ็คหรือเปล่า
อ๋อคือเขาเคยไปที่นี้เหมือนกัน ปรากฏว่าได้ยินเสียง
คาดคาดคาดว่า
ได้ยินเสียงคนวิ่งเหมือนกัน
แต่อันนี้เห็นภาพด้วยพี่
อ่าอ่าก็คือเห็นเป็นภาพ
เห็นเป็นควันขาวๆอ่ะแล้ววิ่งผ่านไปแบบปึ๊บแล้วเป็นเสียงมันชิบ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 ไปเลยอ่ะ
อ่าอ่า ครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่ไหนนะจำไม่ได้จริง
อ่า ตอนนั้นตอนนั้นทางทางบ้านเก่าตอนนั้นในคลิปอ่ะพี่แจ็คไม่ได้บอกว่าที่ไหน
ๆอืม
แต่เอาจริงๆอ่ะผมแอบสงสารพี่แจ็คนะในคลิปนั้นนะ
อ่า อ่าในในคลิป
บ้านล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้ใจเย็นในคลิปหมายถึงว่ามันมีภาพที่ถูกออกอากาศด้วยเหรอ
มันอยู่ใน YouTube
อ่า
มันจะขึ้นว่าเดินสายบ้านร้างสี่หลังผมอะตามพี่แจ็คมาตั้งแต่บ้านเก่านะพี่
โอ้ ครับ ครับครับ
ผมโคตรชอบพี่เลยแต่ผมจะแอบสงสารพี่นะโดนโดนพ่อป๋องแกล้งตลอดอะ
อ่า ธรรมดาธรรมดา
แกล้งหนักด้วย แกล้งหนักด้วย
<laughs> เออแกแกสนุกแก <laughs> นะครับ
อะไรก็ต้องพี่แจ็คก่อนเลยไงผมแอบสงสารเนี่ยผมก็เลยชอบพี่ตรงนี้แหละ
เออ อ่า ฮะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากก็เป็นเป็นช่วงนั้นแหละฮะที่เหมือนกับ เหมือนพ่อป๋องเขาก็ หาที่ระบาย <laughs> เออ
แต่แต่ทำไมพ่อป๋องพ่อป๋องไม่ค่อยออกเองเลยพี่
เขาไม่เขาไม่ออกแล้วเป็นเจ้าของรายการแล้วตอนนั้นคือหัวหน้าหัวหน้า
ไม่เข้าใจเลยนะ
เออ
เป็นบอสใช่ไหม
นะฮะได้คุณจ๊อบนั่นคือทั้งหมดนะคุณจ๊อบนะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคคุณจ๊อบขอบพระคุณมากๆเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวเศร้าซึ้งครบรสเลยฮะขอบพระคุณมากๆคุณจ๊อบ
ได้ครับพี่ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่องนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมเรียบเรียงอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปเล่า
ครับ อืม ได้ ได้ครับ
อันเนี้ย เกิดกับตัวผมเอง
อืม
แล้วก็แฟนผมเป็นคนเห็น
ได้ครับเดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่คุณจ๊อบก็ติดต่อมานะ
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ